สวัสดีครับ ผมมาร์ทมาโชฮะวันนี้พบกันอีกแล้วกับ VlogHappened นะโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากๆฮะเป็นงานที่ผมอยากมามากนะ มันคืองานเปิดตัว FujifilM X Half นั่นเองนะ นี่เขาให้แบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าใบแผ่นพับอย่างนี้เลยนะ น่าสนใจมากว่าวันนี้ข้างในมีอะไรบ้างนะเขาทำเป็นเหมือนกล้อง X Half ขนาดใหญ่แล้วมีฟิล์มมีอะไรนะ แล้วก็เหมือนเป็นนิทรรศการเลยนะ อันนี้อยู่ที่ The Corner ชั้น สอง นะ มาชมกันได้ฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ พอเข้ามาแล้วฮะเขาก็จะให้ลงทะเบียนนะ รับกล้องนะ แล้วก็ตรงนี้ผมอยากให้ดูมากเลย มันเหมือนเป็นแบบข้างหลังจอเขาอะที่มันมีฟังก์ชันแบบ filter color ต่างๆ นะ อย่างแบบเป็นป๊อปเป็นอะไรนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบฟิล์ม Across โอ้โห ดูดิ คือทำ display มาแบบว่าเหมือนกล้องตรงนี้มากนะ อันเนี้ยเจ๋งสุดๆ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากนะ คนมาดูแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรูปโชว์อะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงอะคือแต่ละใบอะมันจะมีโหมดที่เขาใช้ในแต่ละอันอ่าอย่างเช่น อันนี้อ่ะสมมติผมหยิบรูปนี้มารูปนกขึ้นมานะ อันนี้คือเขาแจกด้วยนะ สมมุติรูปนกขึ้นมาอย่างเงี้ยแน่นอนมันถ่ายมาจาก X Half อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าข้างหลังเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยอันนี้ถ่ายมาจากฟิล์มอะไรยังไง นี่แล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยนะ อย่างอันเนี้ยโอเคขาวดำนี่ฟึบเปิดมาก็จะเป็น Across G อะไรอย่างงี้ถูกไหมแล้วก็อันนี้คือเจ๋งมาก อันนี้จะเอาใบนี้แหละ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ Contact Sheet ใน X Half นะ คือเขาตัดมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วด้านหลังนี่คือเป็น Full Contact Sheet อย่างนี้เลย ผมเอาใบนี้ดีกว่า คิดถึงตอนเรียนแบบ photo เลยอ่ะ มันจะเป็นห้องแดงแล้วก็เป็นล้างฟิล์มนะ อันนี้เผื่อใครไม่เข้าใจมันจะเป็นแบบว่าล้างฟิล์มนี่ คือเราเอากระดาษอัดรูปมาแหละ แล้วก็ล้าง พอล้างเสร็จตอนเรียนเนี่ยเขาจะแบบมาหนีบไว้ จะได้แห้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาทำ display มานะ มีฟิล์มที่อยู่ในตู้เย็นด้วยนะ คนอาจจะงงว่าเอาฟิล์มมาแช่ตู้เย็นทำไม มันเป็นความเชื่อสมัยก่อนถ้าแบบว่าใครซื้อฟิล์มไปเยอะๆแล้วยังไม่ได้ใช้อะเขาให้แช่ตู้เย็นไว้ มันจะแบบยืดอายุการใช้งานอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้ผมใช้ Film Camera Mode นะ แล้วก็เลือก เจ็ดสิบสอง ภาพเลย แล้วก็เดินถ่าย Exhibition ข้างในนานมากนะ กว่าจะหมด เจ็ดสิบสอง ภาพนะ ตอนนี้ผมจะใช้แอปของเขาอะ X Half นะ ในการล้างฟิล์มออกมาดูในแอปฮะว่าจะเป็นอย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับ เลือกฟิล์มตรงนี้ฮะที่ยังไม่ได้โอนนะ แล้วก็กดถ่ายโอนปุ๊บ นี่เขาจะมาเป็น Contact Sheet อย่างนี้เลย วิ่งเลยฟืบไป นี่ เขาจะเหมือนตอนนี้มันจะเหมือนขั้นตอนการลงน้ำยานะ ภาพมันก็จะเหมือนเป็น กึ่งกึ่ง negative เป็นแบบอารมณ์แบบสีซีเปีย อันนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าสีเราจะได้แบบนี้นะ เพราะว่าสีจริงๆแล้วจะเป็นแบบว่าสีจริงๆเลยที่เราถ่ายมานะ แต่นี้เป็นแค่แบบว่าให้ได้อารมณ์ว่าเฮ้ยล้างออกมาแล้วมันเป็นอย่างไรอยู่นะ อันนี้ก็เป็น station สุดท้ายนะฮะที่มาอยู่กับน้องคนนี้ คือเป็น Instax Link ใช่ไหมที่สามารถปริ้นจาก X Half ได้โดยตรง นอกจาก Instax Link สาม แล้วก็ Link สอง ได้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
Square Link แล้วก็ Link Y
Square Link แล้วก็ Link Y ได้อ่าปริ้นโดยตรงออกมาเป็น Instax แบบนี้เลยฮะจาก X Half ครับผม นี่ฮะอยู่กับอีกคนหนึ่งที่วันนี้มาร่วมงานด้วยนะ น้องติวเตอร์นั่นเองนะ
สวัสดีฮะ
วันเนี้ยเราไม่ได้สัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นแบบมาร่วมงานแหละ แต่ว่าเขาได้รางวัลอะไรกับฟูจิฮะบอกไปฮะ
ใช่ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะไปโผล่หลายคลิปมากๆนะ ก็วันนี้มาในฐานะของเอ่อตัวแทนของ
ใช่
X Creator นะ ในรางวัล Best of the Show ฮะ
โอ้โหที่หนึ่ง
ที่สุดฮะ
คือคือมันมีรางวัลที่สุดกับรองที่สุด มันจะมีรางวัลแบบ Best of ภาพนิ่ง Best of Video แต่เราคือ
ใช่ฮะ
Best of ที่สุด
The Show ใช่
อื้อหือ หน้าตาคือไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เลย เป็นรางวัลเป็นอะไรบอกเขาไป
ก็รางวัลที่ผมได้นะ ก็จะเป็น X หนึ่งร้อยหก ตัว Limited ตัวสุดท้ายในประเทศไทยครับ รับซื้อไหมรับซื้อไหม
ได้ได้ได้ FOTOFILE เดี๋ยวมาปล่อยได้เลย
เฮ้ยใจเย็นตายแล้วตายแล้ว
อันเนี้ยก็คือแบบงานเขานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว insert งานให้ดูด้วยว่ามันเป็นอารมณ์ไหนก็คือเขาแข่งกันคนที่เป็น
ได้ครับ
creator ต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
นะ ทำเป็นเหมือนแบนเขามีหัวข้ออะไรไงไหม
เขาบอกว่าไม่กำหนดโจทย์ให้จะทำอะไรก็ทำ
เป็นเป็นวิดีโอออกมาที่มันสื่อสารถึงฟูจิอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แล้วเราก็รางวัลที่หนึ่งเลย
ใช่ครับ
ผู้ร่วมประกวดทั้งหมดมีสองคนไม่น่าเชื่ออันนี้ที่หนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดเล่น
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> ใจเย็น
เอาล่ะเยอะอ่ะเยอะเยอะนะ
ก็ถ้าได้จำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ ก็เขาคัดรอบแรกมาก่อน แล้วก็ไปเวิร์กช็อปต่อ สามสิบ คน แล้วก็คัดเหลือแค่ สาม คนนี่แหละ ก็คือที่ หนึ่ง ภาพนิ่ง ที่หนึ่ง
อ่า
วิดีโอ แล้วก็ที่ หนึ่ง ที่สุดคือ Best of the Show อะผมเองอะ
ขออนุญาตเกียรติคำว่าที่หนึ่งที่สุดนะ โอเค
<laughs> หยอก
เออ ก็นั่นแหละคือน้องติวเตอร์นะ ก็ไปติดตามน้องกันได้
ได้ครับ
นะเดี๋ยวขึ้นไอจงไอจีข้างล่างให้ด้วย
ตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่นะครับ ไปฟังกันได้นะฮะ
ชื่อเพลงไหมมีชื่อเพลงไหม
เอ่อ
ขออุบไว้ก่อน
จะปล่อยจะคลิปนี้จะปล่อยตอนไหนฮะ
เดี๋ยวออกเลยวันสองวันนี้ออกเลย
โอเคงั้นอุบไว้ก่อนไว้ค่อยรู้ <laughs> ไปฟังเพลงเก่าๆก็ได้นะครับ ที่ช่องติวเตอร์ธนวัฒน์ครับผม
โอเค
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของงาน Fuji X Half วันนี้นะต้องบอกว่า โอ้โหเขาจัดมาดีมากนะ แล้วก็มีอะไรให้เลือกเล่นเลือกถ่ายภาพมีปริ้นมีเล่นชากาปอง แจกรางวัลเยอะแยะมากมายฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะ เหลืออีกอันนี้วันแรกเลย ยี่สิบสี่ นะ ผมมางานวันแรกเลย ยี่สิบสี่ แล้วก็จะมีงานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้าฮะยังไงมากันได้นะที่ The Corner ฮะขึ้นมาเลยฮะมาเดินทางมาง่ายนะ ใกล้ๆทรงวาดใกล้ๆตลาดน้อยฮะมาร่วมงานของ X Half ของ Fuji กันนะ วันนี้ผมมาร์ทมาโชว์ไปแล้วฮะ พบกันใหม่ อี พี หน้ากับ VlogHappened ครับ